ปกติผมค่อนข้างไร้สาระมากนะวันหนึ่งเปิดทีวีเล่นเกมปุ๊บ ไม่เอาละ <laughs> พอเป็นอาหารปุ๊บวันไหนที่ว่างผมจะเปิดศูนย์อาหารนั่งเปิดศูนย์อาหารดูเปิด YouTube เฮ้ยนี่อาหารไทยคนนี้ทำว่ะเฮ้ยน่ากินชิบหายเลยเข้าตลาดเดี๋ยว เป็นอย่างเงี้ย
Get back to work!
ป๋านะครับหรือ DJ Stargazer ครับผมแล้วก็ DJ ดาวคะนองนะครับปกติผมเป็น DJ ครับรับงานอีเวนต์ DJ แล้วก็ทำเพลงโฆษณาผมทำหลายหลายอย่างอะไรเงี้ยก็คือมันต้องทำซ้อนหลายๆอาชีพไม่งั้นเดท
กระซิบกันหน่อยได้ไหมให้เธอได้เข้าใจว่าตอนนี้ฉันรักเธอนะดู
อีเวนท์ที่จองไว้ปลายเดือนอันนั้นโดนเทพอเทเสร็จปุ๊บเทเป็นโดมิโนเลยปุ๊บเหลือตังค์อยู่500 <laughs> ก็เลยลองทำลาบดูครับไม่ได้ลองทำลาบหรอกก็คือทำแล้วล่ะจะกินตัวเองกินแล้วแบบเฮ้ยแม่งอร่อยละแค่คิดว่าก่อนหน้านั้นนะผมเป็นคนชอบทำลาบแล้วผมชอบแบบทำแล้วก็ถ่ายอัพไปแล้วเพื่อนโอ้ยอยากกินจังเลย เสร็จกู <laughs> ลาบทาซันบอยครับ feedback ดีครับคือถ้าคนชอบกินลาบอีสานเนี่ย ก็สามารถกินลาบเหนือได้ไม่ยาก
ลาบงัวตัวลายลายโก้งเนี่ย
ลาบควายตัวดำคุณยุ่น
ลาบ
พอถึงวิกฤตเนี่ยผมคิดว่าผมอยู่เฉยๆผมรายได้0 บาทเนี่ย คือมีอย่างน้อยผมมีรายได้ผมเอามาจ่ายค่าไฟหรือบางอย่างได้ก่อนก็ยังโอเค จนกว่างานจะมาซึ่งก็ไม่รู้ว่างานบันเทิงมันจะมาเมื่อไหร่ด้วย เราไม่ต้องไปจมทุนหรือว่าไปลงทุนอะไรให้มันแบบเจ็บตัวสนุกครับมันเหมือนแบบเราเปิดประตูบานใหม่แล้วมันกลายเป็นแบบเป็นประตูที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เฮ้ยพอรู้สึกว่าโลกแม่งสิ้นหวังแม่งยังมีอาหารที่เป็น อยู่เป็นเพื่อนเราเว้ย แล้วมันเป็นความสุขที่แม่งหาความสุขได้เร็วมาก คือแบบมึงเศร้ามึงกินอาหารอร่อยเว้ยมึงจบละ happy ได้ช่วงเวลาหนึ่ง <laughs> ส่วนตัวอยากทำร้านส่วนตัวอยากทำร้านคือถ้ามีที่มีอะไรมีผู้ช่วยเงี้ย ผมลุยเลยแบบ น่าทำมากอยากให้มันเป็นร้านที่แบบเพื่อนมานั่งกินเบียร์กัน <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ลาบไม่ได้ทำเลยครับพี่คุณพ่อผมเสียครับพอพ่อเสียปุ๊บแม่ก็จะ เหมือนไม่มีเพื่อนอ่ะผมก็เลยต้องมาอยู่ซึ่งโชคดีผมยังไม่มีครอบครัวไงก็เลยแบบเคลื่อนย้ายค่อนข้างง่ายแล้วก็เร็วเหมือนกันพอพ่อผมเสียปุ๊บก็ ธุรกิจไอ้สภาพรถก็ทำไม่ได้ผมก็เลยต้องมาทำธุรกิจอื่นแทนปราจีนบุรีครับอยู่อำเภอเมืองครับผมใช่เป็นร้านขายส่งสุรา ครับผมเบียร์อะไรพวกเนี้ยครับ
เมาจนเซ เมาจนซึม ดื่ม เอาดื่มเข้าไป เรา
งานดีเจก็ยังรับอยู่นะพี่ปกติดีเจผมจะเข้าวันพฤหัสศุกร์เสาร์3 วันเป็นหลักโอเคผมไม่ได้อยู่ที่ปราจีนมา22 ปีเว้ยตอนสมัย22 ปีที่แล้วมันไม่มีอะไรแบบนี้นะพอผมกลับมาอีกทีผมก็ค่อนข้างแปลกใจเพราะว่ามันเหมือน generation ของรุ่นเด็กมันเปลี่ยนละจริงๆอะผมอยากกลับมาทำอะไรที่นี่ค่อนข้างเยอะผมมาเจอกลุ่มน้องๆเซิร์ฟสเก็ตที่นี่มันก็จะได้ connection ใหม่ๆเรื่องแบบอาจจะรวมตัวจัดกิจกรรมให้จังหวัดอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งแบบอยากจะทำสถานที่ chill out สำหรับกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มก็จะมีกลุ่มแก๊งที่แบบกลุ่มรถเก่ากลุ่มเซิร์ฟสเก็ตกลุ่มต้นไม้ ไม้ด่างอะไรเงี้ยที่ปราจีนจะ community นี้มันจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ทำเป็นเหมือนโปรเจกต์พี่คือแบบน้องเขาอยากเก็บภาพบอกว่ามันอยากจะลองตัดเป็นเซตแล้วผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูจะลองเอาภาพเนี่ยไปหาสปอนเซอร์เผื่อมาจัดงานอีเวนต์กันที่นี่อะไรเงี้ยผมคิดว่าเป็นสถานที่ที่น่าดันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีเพราะว่า มันยังเป็นที่ที่ค่อนข้างคนยังไม่ค่อยรู้จักพี่ เขาเรียกการเอาตัวรอดครับก็คือเราไม่รู้ว่าวันที่เราไม่มีรายได้เลยเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่ามันมีทางไหนที่ทำให้เกิดรายได้ในวันที่เราแม่งไม่สามารถทำงานได้ปกติอะไรเงี้ยเราก็ต้องพลิกแพลงเกมทุกอย่างอย่างเช่นตอนที่ผม ไม่มีงานดีเจผมก็ต้องแบบเปลี่ยนมาทำอาหารส่ง ก็โอเครายได้อาจจะสู้กันไม่ได้แต่ก็มันก็ให้ภูมิความรู้ใหม่ที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยหรือว่า กลับมาทำร้านขายเหล้าที่ปราจีนอะไรเงี้ยร้านขายส่งขายปลีกเหล้าก็แบบในช่วงโควิดร้านเหล้าปิดหมด ร้านผมยังเปิดได้ ก็แบบเหมือนพลิกแพลงวิธีคิดให้มันแบบปรับให้มันอยู่ในยุคได้พี่ยุคที่มันแบบทุกคนไม่สามารถออกไปปาร์ตี้กันได้แบบเยอะๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเอาตัวรอดกันเป็นสเต็ปไปดูหน้างานว่าพรุ่งนี้แม่งจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คิดต่อไปว่า เฮ้ยอันนี้มันจะอยู่ได้ป่าวะอะไรเงี้ย ติดตามผมนะครับตอนนี้ก็จะมีเพจ Star Geezer STGZ เพจ DJ ผมเอาไว้อัปเดตพวกงานแต่ช่วงนี้อาจจะไม่มีอัปเดตอะไรหรอกก็จะมีอาจจะมีแบบ อัปเดตพวกคลิปที่ผมไปถ่ายตามเขาเนี่ยเป็น location สวยๆแล้วก็จะมีร้านที่ผมเปิดร้านป๊ะป๋าค้าส่งเนี่ย นะครับผมก็เป็นธุรกิจหลังจากที่ เจอโควิดมา 2-3 รอบแล้วก็กลับมาอยู่กับแม่ ลาบไม่ได้ทำแล้วแต่กำลังคิดว่าอาจจะกลับมาทำลาบที่ด้วยเพราะว่า ช่วงสงกรานต์เนี่ย ทำแจกน้องๆกินทุกคนติดใจ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็มาขายที่นี่ดีวะง่ายดี
ปาร์ตี้มากินลาบกันดีกว่าแล้วก็กินเหล้าอะไรเงี้ยเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งของคนในชนบท
เมาจนเซ เมาจนซึม ดื่มเอาดื่มเข้าไป เราคือใคร ใครคือเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก